สามหมื่นห้า
สองหมื่นเจ็ดได้ไหมพี่
สามหมื่นห้าจริงๆ
สองหมื่นเก้าได้ไหมพี่
รวยเยอะๆรวยแน่นๆ
Como tú te quieres a venir más, dime cómo nos vamos a conocer más, dime. No te quiero solo ver, quiero compartirte, quiero que te vean y te siga.
จะแอบไปไหนหรือเปล่า
การงานสิ่งใดขอให้จงได้สำเร็จผลสมความปรารถนา ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองถาวรสืบไปทั้งปราศจากอุปสรรคอันตรายและทุกโศกโรคภัยทั้งหลายเทอญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันก่อน พี่ขับหนีมาทำไม
กูหลง กูหลงทางมาซื้อพระดิเสกพระแล้วก็ซื้อหน่อยอันนี้เราก็อยู่ที่วัดตึกราชบุรีเหนื่อยเพลียมากเดี๋ยวเราไปดูหน้าพระกันดีกว่านะครับก็เป็นพี่ชายที่เล่นพระมานานมากเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนมีอะไรบ้าง
พี่มาไม่ปรึกษาพวกผมเลย
อันนี้ที่ไหนพี่หน่อยอันนี้ไม่รู้ที่อ่ะอาจจะได้เก่านะ เออเท่ดีว่ะวัดชนะเนื้อผง
สี่กว่า
ทันเหรอ
ทีนี้มันสองสี่ไอ้นี้พิมพ์ไอ้นี้ไอ้สองสี่เก้าหนึ่งไง
พิมพ์วัดชนะ วัดชนะ อ๋อพระพรหมเสกเหรอใช่เหรอ
เอ่อพอจาดพอจาดบากกระเบาจากจงคงอี้อะไรประมาณนั้นนะเออสองสี่เก้าหนึ่ง
ฮะเท่าไหร่อ๋อ อ่า อ่าทันทันทัน
พอจาดดิเออ
พระจาดบางกระเบาวัดชนะเหรอ
วัชนะ
ใช่ป่ะ
ใช่วัชนะ
นี่ผงพายคาบสมุดกระดูกผีเจ็ดป่าช้าเขาเรียกโพโพกลาง
โพนิยมโพแลมอะไรเขานะ
พ่อแดงวัดเทพธิดารามอันนี้ที่ไหนอ่ะ ปิดตาหลังอ๋อปู่โต๊ะใช่ป่ะ
ไอ้นี่ ปุโตะไง
วัดพระพลายอ่ะ
ปุโตะพอเกษมรุ่นแรกอ่ะ
เออ ปู่โต๊ะวัดปีอะไรอ่ะสอง
เฮ้ยนี่อันนี้ หนึ่งเจ็ดไง
อ๋อปู่โต๊ะวัดพระพลานะ
ปูแพ้วหนึ่งแปดแพ้วตอนโดนล่วงไง
จริงเหรอ ปู่แพรวปู่แพรว
ปูแพ้วเออแพ้วแพ้วแพ้ว
บูเลงนองออกศึกอันนี้ที่ไหนปู่ใจเหรอพญาญาติเหรอ
อันนี้พ่อเมียนวัดโคกบเจ้า
อ๋อพ่อเมียนนะบูเลงนองอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่รู้
ทุ่งคา
<laughs>
มึงรู้มากไปแล้ว
พระท่านทางทางตันของท่านอยู่แล้วผู้ดิมเสก
ทุ่งคา อันนี้อาจารย์พ่อคล้าย
ผ่อนคลาย
<coughs> อาจารย์อาจารย์
อาจารย์อาจารย์ของตะกรุดหนึ่งดอก
พ่อเท่าชู
ใช่ใช่ใช่พอเท่าชู
พ่อท่านชูเท่า
ชูเช่า
อันนี้ที่ไหนอะ
สามปื้มโต๊ะไง
ปู่โต๊ะเสกปีอะไรอะ
หนึ่งห้าไง
อ๋อสามปื้มปู่โต๊ะนะหนึ่งห้าอันเนี้ยขายเป็นเกาะงันเลยเหรอ
อืม นี่ไงเขาบ้านท่านน่ะทางใต้อ่ะ
เกาะพะงันไง
เออเอ้าดูเนื้อก่อนสิ
อันนี้ที่ไหนอะ
จันโจอะไรไม่รู้อ่ะ
แต่เก่าเลยเนาะ
เก่าเก่าเก่า
อันนี้มาขามเท่าหลวงพ่ออะไรไม่รู้
อะไรนะสำราญละ
วัดชนะสงครามนี่นะวัดชนะสงคราม
สองสี่เท่าไหร่นะ
แปดห้า
แปดห้า
ไม่แพง
พระดีนะ
พระคงพระคงปู่วัดชนะสงคราม
บัวบัวอะไรนะ
เขาเรียกว่าบัวเล็บช้าง
เออบัวเล็บช้าง
พ่อหกทันเหรอดีเหรอ
ลองดูต้องรู้แต่ว่าว่ามีน้ำหนัก
พ่อหกท่าข้ามแกะหน่อยพี่แกะหน่อย
แกะเลยแกะเลย
น่ากลัวนะพ่อหกเนี่ย นี่ขุนแผนฟันแน่นอนฟันแน่นอน
เก้าขุนเขาแปดสีทันดรหนึ่งโลกธาตุพันจักรวาลรวมเป็นสหัสโลกธาตุ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
กล้อง พอพระทูล
วัดทูลวัดโพนิมิตฟันแน่นอน
รุ่นแรก ของดีนะ
เม็ดบัวพ่ออุตมะยังจะมีอีกนะ
เนี่ยมีนะมี
พระเม็ดบัว
เหลือเหลือสามอันสุดท้ายแล้วสองสองนะ
สองสองเหรอ
อืม
คุณแม่บุญเรือนเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ไอ้ตะไคร้
พิมพ์อะไรอ่ะ อ๋อตะไคร้คุณแม่บุญเรือนแพงไหมไม่เข้าท่าไว้
ไม่แพงไม่แพง
ตะไคร้คุณแม่บุญเรือนเนื้อได้หาสาระได้เออมาเป็นนงเป็นเนื้อเป็นน้ำมั่งเออ
นี่นี่ไปลือมาจากบ้านเลยเนี่ย
เม็ดบัวอะไรปู่ศรีเนี่ยถ้ำขุนบุญนาคเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่พระอุ่นตานกงหัวตกอพระสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยชุมพรซื้อได้ซื้อซื้อไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อน นี่
พระเยอะนะพระส่ง
เยอะอยู่เยอะอยู่เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นพระผงตั้งแต่ยังไม่มีใครเล่นอ่ะก็ถือว่าโอเคนะเก่งอยู่นะ
เจอเป็นกุรุตเลยนะ มีมีเป็นสิบองค์เลยนะพระส่งอ่ะแต่ไม่ได้เอามา
อืม
อะไรของมึงอะไรของมึง
เม็ดบัวนี้เป็นเม็ดบัวหลวงพ่อยึดหนองจอกมับเขาให้เสียตังค์แน่นอนวันนี้เสียมากเสียน้อยไม่รู้ยี่สิบห้าพสวพระที่ดีที่สุดในโลก
ชุดพ่อเกษมนะเนี่ย
เนี่ยใครมีพระแบบนี้ก็นะทักหาผมนะผมยินดีรับซื้อนะครับในราคาที่คุณตกใจแน่นอน ซื้อดีจนคุณตกใจอ่ะโปรเกษมเคมโกมีป้นพี่เป็นไม่ได้หมดแหละพ่อมุ้ยเนี่ยย่อยที่สุดเลยเนี่ยพระแจกถูกมากในกองยังมีเลยพ่อมุ้ย น้ำนมควายพรหมจารีซื้อที่ซื้อที่ซื้อได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่คิดโอ้ยเชดเดลอย่าให้หักนะอย่าหักนะ
แต่อันนี้ที่ต้องซื้อ
ถ้าหักก็ซวยกูไงพระทาบหลังอุอันนี้ขายเป็นพ่อกลวยเหรอเหนื่อยมากไปเสกพระมาเนี่ยเพิ่งเสกวาระที่เจ็ดเนี่ยวัดเฉลิมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เออดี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 
เสกอีกเลยสามวาระนะ
โอ้สิบวาระเลยเหรอ
สิบเลยเสกสิบเลยค่าเสกสามล้านอ่ะ
เสกแต่ละครั้งเกจิมันก็ไม่ใช่ว่าถูกๆนะ
เออเมื่อกี้ปู่ใจพญายาปู่ใจกับพ่อทองสุขหนองประดุกพ่อทุนโพนิมิตเกตมงคลพ่อดำตุยงรู้จักกันหมดแหละแต่ว่ามุมขายเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราซื้อมาต่อให้พระดังแค่ไหนเราไม่มีมุมขายก็เสร็จเพราะเราขายพระขายพระที่ทรงอภิญญาไปขายพระที่มีประสบการณ์พระที่ไม่มีประสบการณ์เราจะไม่เอาไปเล่นในไลฟ์พระที่ไม่เคยโด่งดังเราจะไม่เอาไปเล่นในไลฟ์เพราะว่าค่อนข้างจะเสี่ยงเสี่ยงมากนะซื้อไปไม่มีใครรับผิดชอบคือรับผิดชอบตัวเองนะครับหลุดจากตรงนี้ไปก็คือเอามาคืนไม่ได้แค่นั้นเองยกเว้นเจ้าของบ้านบอกประกันครับประกันแต่ว่าเราเป็นเซียนพระเราถือว่าศีลเราเสมอกันนะถ้าเราขายกับลูกค้าเราอาจจะมีการประกันแต่ถ้าเกิดเซียนขายเซียน พ ไม่มีการใครประกันใครคุณมีกล้องผมมีกล้องเขาเรียกกันว่าศีลเสมอกันนะครับออกจากหน้าบ้านไปก็จบนะฮะการซื้อพระขายได้ทุกองค์ครับแต่ว่าคุณอาจจะได้กำไรบ้างไม่ได้กำไรบ้างนะอันนี้แล้วแต่ฝีมือของใครนี่อาจารย์ศรีธันดรนะเป็นหมดเหมือนกันเว้ย
ทางใต้ใช่ไหม
ตรัง
ตรัง
อาจารย์ศรีธันดร
เก่งนะเพราะผัด
นี่คือเหรียญผีคล้ามของจังหวัดราชบุรีนี่เหรียญผีคล้ามเขาเรียกเหรียญผีคล้ามนะครับบางคนเรียกเหรียญกระสุนคดเอาว่ากันผีเบอร์หนึ่งแล้วกัน
มีจานแค่พูดชื่อยังกลัวแล้ว
เออ แค่ชื่อเอาว่าถ้าบ้านไหนมีผีผีเข้าแค่นึกถึงอ่ะผีไปเลยอยู่ไม่ได้
ไม่รู้จักแล้วมันหลอกเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขากลัว
นะครับนี่คือ
นี่นี่พิเศษมีจานเพราะผัด
นี่คือเหรียญผีคล้ามของจังหวัดราชบุรีนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดานะสวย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 นี่เหรียญรุ่นแรกของท่านนะสองพันห้าร้อยสิบสามใครกลัวผีนะแขวนเหรียญนี้ในรถใครกลัวผีแขวนเหรียญนี้ในบ้านใครต้องออกไปไหนแล้วต้องเจอกับสัพพเวสีแขวนเหรียญนี้ซะผีคล้ามแห่งราชบุรีพ่อผลัดวัดเฉลิมอาจรุ่นแรกถาดต่อไปว้าวพ่อสง่าสามศูนย์พ่อม่วงยางงามอันนี้ที่ไหนพี่
เพราะผัดรุ่นแรก
จริงเหรอ
สมเด็จ
อืมปู่แหวนสุจินโนปู่แหวนนี่เก่งไงนอกจากนั่งสมาธิบนก้อนเมฆได้อะ
ก็รุ่นที่นิยมรุ่นนี้รุ่นนิยม
เหรอแพงไหมมหาลาภ
แพง
เท่าไหร่
สามพันกว่าบาท
ว้าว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 พ่องาสามศูนย์เหรียญยิงไม่ออก
อืม
นี่จานวัดจานหลวงพ่อป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้อาจารย์ป้อมจารย์
อ๋อนี่เป็นลายมือลูกศิษย์นะลายมืออาจารย์ป้อมเท่าไหร่อะพี่
ใช่ เราก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์งาอาจารย์นะ
อืมใช่ใช่ต้องดูลายมืออ่ะอ่ะเรามาคำนวณค่าเสียหายกันดีกว่าจะมาลีลาลีรอกันเลยดีกว่าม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 าที่เราจะซื้อกันได้ที่เราจะปะทะกันได้นะไม่ใช่ทุกองค์ที่ผมจะซื้อนะครับเพราะผมต้องดูมุมผมต้องดูมุมของผมเพราะม่วงยางงามเก่งมากนะเก่งมากนะ
ใช่ใช่ใช่ รุ่นแรก เฮ้ยนี่ต้องดูพิเศษ
อภิญญานะ
เนี่ยให้ให้ท่านไปแป้งเจิมเจิมแป้งมาแล้วก็ไปเรียนนี่นี่เก็บเป็นนานมากเลยนะเราทันนะเราทันประม่วงดูดวงเก่งแม่น
เจิมแป้ง อืมแม่นแม่นแม่น
แค่แค่ไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดละ
ไม่ ใช่
แค่
สุดยอดสุดยอด
แค่เขาทักอ่ะ
พ่อม่วงเนี่ยนะสมัยนั้นเนี่ยผมไปอยู่ใต้แล้วผมไปลำบากมากแล้วผมไปทำเรื่องไม่ดี ไม่ดีเอาไว้รู้เปล่าแม่ผมไปดูดวงไง
อืม
หลวงพ่อเห็นปุ๊บพอแม่ถามถึงลูก หลวงพ่อบอกทำไมให้ลูกไปอยู่อย่างนั้นล่ะ
อืม
เดี๋ยวมันก็กลับมาเดี๋ยวมันรวย
อืม
รอบนี้มันรวยผมก็ได้กลับมานะหลังจากนั้นจริงๆห้าปีตอนที่แม่ผมไม่อยู่แล้วแล้วก็หลวงพ่อไม่อยู่แล้วเหมือนกันพ่อม่วงเก่งมากอย่างงามแล้วไปหาดูนะเหรียญหนุนดวงเหรียญท่านดีมากสร้างตั้งแต่ลึกๆเลยนะผมยังไม่เกิดเลยปีปีผมเกิดพอดีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเดี๋ยวลองต่อราคากันดูแล้วกันเผื่อลดหลั่นอะไรกันได้บ้าง
อืม อ่า ได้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 
เออ
I'm giving you a shot, show up, don't blow it. If I'm in my zone, don't stop me flowing. Gotta give me a moment, I'm a star, let me show it. Some people say I'm too far gone, but I'm right where I belong. They can't help but see me shine. I'm hella fly and my money long. Everybody wanna tag along. I'ma be that girl till I die.
Yeah, no, I don't work this hard for nothing. First I did it for me, now they keep it a hundred. I do it to look clean, I do it for the love, and I do it all to show the homies we can have what we wanted. And now I'm chilling in the mansion with a glass of champagne. Not the cheap stuff, but I cannot drop names. Little private plane when I'm flying out to Vegas. Big shades on, got me feeling like I'm famous.
I'm a don and they know it. I'm giving you a shot, show up, don't blow it.
I know it. Come on.
Cause if I'm in my zone, don't stop me flowing.
Uh,
Gotta give me a moment, I'm a star, let me
yeah, yeah, yeah.
หลังจากที่นะฮะดูมาก็พอสมควรนะก็จะเป็นพระที่กลางเก่ากลางใหม่นะครับแต่ว่าประสบการณ์ดีแล้วก็เกจิที่เสกก็ไม่ธรรมดานะครับก็เดี๋ยวเรามาประเมินราคากันดีกว่าว่านี้สิ่งที่ผมคัดออกมาและจะไปเจอในไลฟ์กันผมจะกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่พี่
show it.
อืมเอาสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า สองหมื่นเจ็ดได้ไหมพี่
โอ้โหไม่ได้สามหมื่นห้าจริง
เอาไปสองหมื่นเก้าได้ไหมพี่
ๆกำไรไม่เยอะนั่นแหละเพราะว่าเก็บมานาน
เอาไปสามหมื่นสองได้ไหมพี่
โตเอ้ยอย่าไปเกี่ยงเลยสามร้อยนั่นแหละ
สามหมื่นสี่แล้วกันพี่
นั่นแหละสามหมื่นห้านั่นแหละ
ไม่ลดสักบาทเลยครับพี่
ลดแล้วมันลดตั้งแต่เราคุยกันแล้ว
โอ้โห
นั่นแหละสามหมื่นห้า
จบได้ที่สามหมื่นห้านะ
อ่าฮะ
อ่ะโอเคผมดิวก็ดิว
โอเคจัดไป
อ่ะดิว
เดียวเดียวเดียว
บาทเดียวไม่ลดอะดูดิโอ้ตังค์ไม่พอเนี่ยใครมาก็ยืมยืมกันหน่อยละกันครับควรยืมตังค์หน่อยพอพอแต่ไม่มีตังค์เหลือกลับบ้านเลยนะสามหมื่นห้าอ่ะนะครับนี่ก็นะพอดีเลยเหลือสองพันโอ้โหมันจะเหลืออะไรพอดีเป๊ะเลยพันเดียวกลับบ้านพี่ๆท่านใดนะครับต้องการเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดนะครับนึกถึงผมนะบ้านคุณจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไหนอยู่ดึกอยู่มืดแค่ไหนบอกแนะนำได้นะครับผมก็ยินดีที่จะไปซื้อพระเครื่องให้พี่ถึงบ้านสำหรับวันนี้ผมก็ลาพี่ๆไปก่อนพระที่ผมซื้อได้สามารถตามเข้าไปดูได้นะครับที่ YouTube พระลึกลับกินตับทั่วไทยตามเข้าไปแบ่งปันได้ที่ Facebook น๊อตดูไบนะครับโดยที่ไม่มีราคาเริ่มต้นแม้แต่บาทเดียวตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเผลอๆถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาด้วยถ้าเราไปช้าวันนี้ไปช้าเนี่ยถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดพี่ๆไม่กดไลค์กดแชร์ไม่คอมเมนต์ช่องเราอาจจะปิด
อ้าวผมตกงานดิ
เออครับก็ธรรมดาไม่มีคนดูทำไปทำไม
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
โอเคครับพี่หน่อยนี่ครับขอบคุณมากๆครับใช้ตังค์ได้เลยอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนพบกันคอนเทนต์หน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวราคานี้มีถุงใช่ไหม
เออต้องมีดิ
It's West. This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking, then talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights, better get right, I'm champion. It's our repetition, I'm stacking these trophies.